คุณฉายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ความจริงผม เป็นศิษย์เก่าเนชั่นด้วยแล้วก็ไม่ได้กลับมาเยือนนานมากแล้ววันนี้ก็ได้กลับมาได้ไปทักทาย พี่น้องข้างล่างนะครับที่เนชั่นแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเยือน ความจริงถือว่าเป็นหนึ่งในยานแม่ของวงการข่าวนะสำหรับผมเนี่ยก็คือไปทำงานที่ไหนเนี่ยคนวงการข่าวก็คือ ไม่มาจากเนชั่นก็มาจาก ITV มาจากคุณสมเกียรติ อ่องวิมลวันนี้ก็ได้กลับมาอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับมาคุยกับคุณฉายด้วยนะครับก็จะถามถึงทิศทางการทำงานโดยรวมตอนนี้นี่ถือว่า ภารกิจกลับคืนสู่พื้นผิวโลกใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำที่คุณอดิศักดิ์เนี่ยบอกเอาไว้ ตอนนี้เนี่ยสำเร็จไปถึงไหนแล้วครับ1 ถึง 10นะครับ
จริงๆเรา ในทุกๆบริษัททุกๆองค์กรเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็ ไม่ได้บอกว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้บอกว่าก่อนหน้านี้เราอยู่ต่างดาวนะครับแต่เราปรับ ด้านของเนื้อหาคอนเทนต์
ครับ
นะครับเพราะหน้าที่ของ เนชั่นเนี่ยขององค์กรเนี่ยก็คือ เรามีเป้าหมายชัดเจนคือเราต้องการเป็นสถาบันข่าว นะครับที่นำความจริง สาระต่างๆสู่สังคม นะครับอันนี้คือเราต้องการนำข้อมูลที่เป็นธรรมประชาชนเป็นคนตัดสิน
อืม ครับผมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีบรรยากาศการ มี คนหน้าจอที่เป็นแม่เหล็กเก่าออกไป
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่ง ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลกับทิศทางเหมือนกันเพราะคนก็มองว่ากลุ่มนี้โอเคละถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่ว่าก็เป็นแม่เหล็ก
ครับ
ตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปคือมัน คุณสนธิบอกไว้เลยว่าโอ้โหสุดท้ายเนี่ยสื่อยุคนี้มันก็ต้องเลือกข้างมันก็ต้องข้างใดข้างหนึ่งแต่ว่าเนชั่นตอนนี้เหมือนว่าถ้าเป็นทางการเมืองแล้วอาจจะขยับออกมาให้เป็นกลางมากขึ้น แล้วกลุ่มคนดูเนี่ยมันจะกลับมาดูไหมครับ
คือผมไม่ได้ดูรายการคุณสนธิ ผมไม่รู้คุณสนธิพูดอะไร
ฮะฮะ
นะครับแล้วก็ แต่หน้าที่ของสื่อเนี่ยคือแน่นอนคือ สื่อต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเราต้องนำข้อมูลข่าวสารที่เป็นความจริงครบทุกด้าน
ครับ
อย่างที่เรียนคือประชาชนต้องเป็นคนตัดสิน นะครับองค์กรเนชั่นเป็นองค์กรที่ ปีหน้าเข้าสู่ปีที่50 Nation TV ปีนี้คือ20 ปีของ Nation TV Nation TV คือส่วนหนึ่งของเครือเนชั่นนะครับ
ครับ
เป็นองค์กรที่ เรียกได้ว่าเป็นสถาบันข่าวซึ่งมีจริงๆอายุมากกว่าผมด้วยซ้ำนะครับเพราะเกิดมา50ปีแล้วนะฮะ เราขายความน่าเชื่อถือเราไม่ได้ขายพิธีกร แน่นอนผู้ดำเนินรายการพิธีกรหรือจะเรียกผู้ดำเนินรายการก็ได้นะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแต่ไม่ใช่จุดชี้เป็นชี้ตายหรือไม่ใช่หัวใจของ สถาบัน
อืม
ความน่าเชื่อถือคอนเทนต์ ที่นำสู่สังคมอันนี้คือหัวใจ
อืมอืมครับผม อะย้อนกลับไปนิดนึงครับ คุณฉายบริหารที่เนชั่นถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในประมาณ3ปีถูกไหมฮะแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นช่วงปลายปีนี้
ครับ
อะไรนำมาสู่การตัดสินใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ
จริงๆผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนแปลง นะครับก็ ผู้ดำเนินรายการเรามีนโยบายอยู่แล้วว่าเนื่องจากสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ย มีความเปราะบางสูงสิ่งที่เราต้องการคือ เราต้องการให้ แน่นอนเราไม่ต้องการไปสุมไฟเพิ่มเติม ในสังคมที่กำลัง แตกแยกนะครับ เราไม่ต้องการ hate speech อันนี้คือนโยบายที่ไป ก็
อืม
ส่วนการตัดสินใจของพิธีกรอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ ของแต่ละท่าน เราก็เคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันผมไม่เคยไล่ใครไป
อืมอืมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบรรยากาศแบบนั้นมันก็มีมาสักแล้วสักพักหนึ่ง ในความหมายว่าคนก็มองว่าเฮ้ย เนี่ยบรรยากาศสุมไฟทางสังคมเนี่ยมันมีมาแล้วสักพักหนึ่งแต่ว่าตัวของคุณฉายเองที่บอกว่านโยบายใหม่เนี่ยอะไรเป็นจุดที่แบบดลใจว่าเฮ้ยถึงเวลาที่เราอยากที่จะเพิ่มนโยบายใหม่ตรงนี้เข้ามาครับ
จริงๆมันเป็นหน้าที่ของพลเมืองทุกคนอยู่แล้วนะครับของประชาชนทุกคนที่ เราต้องการให้ประเทศชาติสงบสุข
ครับ
นะครับ เรา วันนี้ทุกวันนี้เนี่ยใครคอมเมนต์อะไรไปถ้าไม่ถูกบอกว่าชังชาติก็ถูกบอกเป็นสลิ่มผมคิดว่ามันอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่ได้ประเทศชาติ ความสงบเรียบร้อยความมั่นคงมันไม่ใช่คือมันต้องอยู่บนสถานการณ์ที่ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยความเกลียดชัง แน่นอนนะครับว่า มันก็ไม่ใช่หน้าที่ขององค์กรสื่ออย่างเดียวที่จะต้องดูแลปกป้อง สามสถาบันหลักของชาติมันเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนอยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่ของสื่ออย่างเดียว
อืม
นะครับธงชาติไทยมี3สี สีน้ำเงินสีขาวสีแดง ก็คือชาติศาสตร์และสถาบันกษัตริย์ นี่คือองค์ประกอบของประเทศชาติเราต้องดูแลปกป้องรักษาอยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่ของสื่ออย่างเดียว
อืม สีแดงมันมีเรื่องของประชาชนด้วยคุณฉายได้คิดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ประชาชนก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของชาติ อยู่แล้วนะครับ แต่ประชาชนแน่นอนว่า
อืม
บ้านเมืองก็ต้องมี ระบบการปกครองเราก็อยู่ ในระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเราก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ฮะ
ฮะ อืม
มันเป็นสิ่งที่ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นศูนย์รวมใจของคนทั้งชาติเราก็ต้องปกป้อง
ฮะฮะฮะ เข้าใจว่าแน่นอน ทุกสถาบันเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าสถานการณ์การเมืองที่แหลมคมแบบนี้เนี่ยคนก็จะแบบว่าอุ๊ยมันก็ต้องเลือกข้างไปข้างใดข้างหนึ่งเลยคุณฉายไม่ได้มองว่าจำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้น
คือ เรานำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วนทุกอย่าง
ฮะ
ประชาชนเป็นคนตัดสินใจเราจะไม่พิพากษาคน
ครับ
นั่นไม่ใช่หน้าที่ของสื่อ
ฮะ
อันนี้คือหน้าที่ของอันนี้คือ
อืม
เราปฏิบัติตาม หลักคุณธรรมและจริยธรรมของวิชาชีพ
ครับ
เราไม่ใช่คนที่พิพากษาใครครับ
อืมอืมก่อนหน้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในอีกหนึ่งบรรยากาศที่มันมีคือในโลกออนไลน์ก็เริ่มมีการติดแฮชแท็กแบนเนชั่นมีการเอา รายชื่อสปอนเซอร์มานำเสนอกันด้วยตรงนั้นเป็นปัจจัยมากน้อยแค่ไหนครับที่นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงฮะ
คือ อย่างที่เรียนคือถ้าสมมุติ จริงๆเนี่ย คนทุกคนเนี่ยนะครับถ้าคนไหนที่บอกว่าเนชั่น นำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้องโกหกบิดเบือน ผมบอกว่าสิทธิทางกฎหมายเนี่ยก็คือฟ้องได้เลยนะครับมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วเรื่องกฎหมายหมิ่นประมาทต่างๆแต่วันนี้เนี่ย ก็ แต่วันนี้พอดี ประชาชนก่อนหน้านี้เนี่ยบางกลุ่มก็ใช้วิธีการกดดันผ่านการแบนสปอนเซอร์ซึ่งผมคิดว่ามันไม่เป็นธรรม นะครับเพราะว่าจริงๆก็ถ้าสมมตินำเสนออะไรผิดไปก็บังคับใช้ทางกฎหมายได้ เราก็ยืนยันว่าสิ่งที่ผ่านมาเราไม่เคยบิดเบือน
ฮะ
นะครับเราก็นำเสนอไป ให้ครบทุกด้าน แล้วแต่เราก็แน่นอนว่าเราก็ต้องพัฒนาต่อเนื่องไปในด้านอื่นๆนะครับ
ครับ คนที่เขาเคลื่อนไหวในการแบนตรงนี้อาจจะมองได้ว่าอาจจะบอกได้ว่า เนี่ยเพราะว่าเขาเคลื่อนไหวตรงนี้แหละมันเลยนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงของเนชั่น
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราถูกแบนนะครับเราตั้งแต่มันก็มี หลายครั้งที่เรามีกระแส ซึ่ง ไม่ใช่องค์ประกอบหนึ่งในการที่ตัดสินใจเรื่องนโยบายเรื่องของการที่เราไม่ต้องการ hate speech
ครับ
ไม่ใช่มันคนละ ไม่เกี่ยวไม่ใช่ประเด็นเดียวกันนะ
อืมอืมอืมครับผมอ่ะโอเคอันนี้คือเรื่องที่มาที่ไปว่าอะไรนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วก็
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยจะทำงานตรงไหนบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ คนในวงการเนี่ยอยากรู้มากก็คือว่าคุณฉายเนี่ยทำงานสื่อมาสักพักและหลายผมเข้าใจว่าน่าจะแตะ10 ปีถูกไหมครับ ก็เจอนักบริหารหลายคนรู้จักหลายคนแต่ทำไมถึงเลือกคุณอดิศักดิ์มานั่ง CEO ในตำแหน่งตรงนี้ครับ
Nation TV เริ่มต้น มา 20 ปี ปีแรกจนถึงปีที่ 17 คุณอดิศักดิ์เป็นผู้บริหารอยู่เป็นผู้สร้างองค์กรนี้ขึ้นมา
อืม
นะฮะพนักงานในองค์กรนี้ กว่า 70% ก็ยังเป็นพนักงานเดิมที่อยู่มาอายุงานยาวนานอยู่แล้ว ก็ผมคิดว่าด้วยประสบการณ์ของคุณอดิศักดิ์ ก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าโอเคสิ่งที่เราอยากจะเห็น ทิศทางเนี่ยต้องการเป็นสถาบันสื่อมืออาชีพเราต้องการคงไว้อย่างนั้นเราต้องการเป็นสถาบันสื่อที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นสาระ ไม่ใช่นำเสนอแต่ข่าวอาชญากรรม หรือข่าวสิงสาราสัตว์อย่างเดียว นะนั้น แน่นอนว่าพอเราทำ hard news มันก็จะมีแรงเสียดทาน กระทบกระทั่งกับบางกลุ่มในสังคมอยู่แล้วแต่เราต้องยืนหยัดในการทำหน้าที่ก็อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เชิญคุณอดิศักดิ์มาคุณอดิศักดิ์ก็มีประสบการณ์อยู่แล้วกว่า
ครับ
17 ปีที่ทำอยู่ที่สร้าง Nation TV มา
อืม
นะครับ
อืมแต่ว่าแน่นอนแม้กระทั่ง Nation TV 17 ปีเนี่ยก็มีผู้บริหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาจาก 4-5 คนที่เคยทำงานตรงนี้มาทำไมต้องเป็นคุณอดิศักดิ์ฮะ
คุณอดิศักดิ์เขาก็เป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งอยู่มาตั้ง 17 ปีไหมฮะที่ Nation TV
ฮะ
ตั้งแต่วันแรกถ้าผมเข้าใจไม่ผิด
อืมอืม
นะครับก็แน่นอนคือเราเป็นพอเนชั่นเนี่ยเป็นสถาบันสื่อเป็นโรงเรียนของคนสื่อ ในทุกๆช่องก็จะมีคนเนชั่นหมด
อืม
จะเป็นช่อง Workpoint ช่องไทยรัฐช่อง PPTV ช่องอมรินทร์หรือช่องต่างๆก็จะมีคน จะเป็น คนข่าวหรือผู้ประกาศหรือจะเป็นด้านงานด้านอื่นที่มาจากในวงการด้านข่าวเนี่ยก็จะมาจากเนชั่นเยอะครับ
ครับครับ ความวางใจที่มีต่อคุณอดิศักดิ์นี่คือมุมไหนบ้างครับ
ก็ผมเชิญมาผมก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งว่า ภารกิจที่และจุดมุ่งหมายที่เราจะไปเราต้องเดินไปด้วยกันและไปให้ถึงนะครับ
อืมอืม คิดว่าภารกิจนี้เนี่ยมีไทม์ไลน์ไหมครับว่ามันจะต้องออกมาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราอยู่ใน stage ไหนยังไงบ้างแล้วครับ
เราจะ launch ผังรายการใหม่นะฮะแน่นอนปีหน้าเราคงมีการมันคงไม่ใช่ผังรายการที่เป็น final สุดท้ายนะครับเราคงมีการพัฒนาเพิ่มเติม
อืม ครับ
คงมีรายการใหม่ๆนะฮะคงมีอาจจะมีผู้ดำเนินรายการ หน้าเก่าในวงการที่มีประสบการณ์นะครับและมีอุดมการณ์เดียวกับเราเข้ามาร่วม เพิ่มเติมขึ้นนะครับ
อืมครับผมพูดถึงผังรายการพูดถึงแผนหลังจากนี้ ที่ผ่านมาก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับเห็นหน้าคนข่าวอย่างคุณตะพิภูคุณกวางอรการแล้วก็อีกหลายคนที่จะเข้ามาเสริมปรับโฉมให้เนชั่นเนี่ยเข้าสู่ปี
ครับ
2021 แบบภาพลักษณ์ใหม่ แต่ว่าก่อนอันนี้ก็มีข่าวคนเนี่ยก็คาดเดากันเต็มไปหมดศิษย์เก่าเนชั่นอย่างเช่นคุณจอมขวัญหรือแม้กระทั่งผู้ก่อตั้งเนชั่นเองอย่างคุณสุทธิชัยเนี่ยก่อนอันนี้นี่เคย คนอยากถามจริงๆได้ไปจีบเขาไหมเป็นยังไงบ้างผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ผมยังไม่เคยเจอคุณจอมขวัญเลย นะครับก็ไม่ทราบเรื่องนี้แล้วก็
อืม
แน่นอนเรามีการ เราไม่ได้ไปคุยกับคนทุกคนในวงการเราคุยกับคนที่เราคิดว่าใช่มีอุดมการณ์เดียวกันมีเข้ามาแล้วเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องคุยกับเขาว่านี่คือทิศทางที่เนชั่นจะเดินไป
ครับ
นะ แล้วถ้าไปด้วยกันได้เรามีอุดมการณ์เดียวกันมีความ ตั้งใจเหมือนกัน ก็เราก็มาร่วมงานกัน
อืม
ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์
หน้าที่ในการเลือกคนที่จะมาแต่งเติมเนชั่นใหม่เนี่ยคือเป็นของคุณอดิศักดิ์เลยหรือว่าคุณฉายเข้าไปร่วมคุยด้วยฮะ
เรามีการพูดคุยกันในคณะกรรมการบริหารนะครับ
ครับ
ก็มีหลาย ก่อนหน้านี้ก็มีบางรายชื่อที่เราก็ร่วมหารือกันนะฮะ
อืม
เป็นคณะทำงาน
ฮะฮะซึ่งตอนนี้นี่คือ ปิดเดียวแล้วหรือยังหรือยังจะมีคนหน้าใหม่เข้ามาอีกครับ
อย่างที่บอกนะครับว่า ในทุกธุรกิจในทุกองค์กรเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราก็ต้องมองหาต่อไปครับ
ครับ
เรามีการทั้งพัฒนาคนเดิมนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำคือ เรามีโครงการจะอบรมผู้ประกาศเราเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเรามีคอร์สทั้งปีเลย
ครับ อืม
นะก็มีการ อย่างผู้ประกาศที่ยังเป็นประสบการณ์น้อยเราก็จะมีการตอนนี้เราก็ได้พูดคุยกับ ผู้อบรมฝึกสอนหลายท่านที่เข้ามาช่วยนะครับ หลังจากการโดนผลกระทบจากเรื่อง Digital Disruption เนี่ย
ครับ
ธุรกิจสื่อเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างยากลำบากในการที่จะบริหารด้านธุรกิจ แต่เราคิดว่าเราสามารถ มีกำไรได้มีเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นนะครับมีความมั่นคงเราเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สินต่างๆในองค์กรไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ถามว่า สิ่งที่เราต้องการเห็นคือหน้าที่สื่อเนี่ยคือมันต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม มันเป็นหน้าที่ที่ มีเกียรติ แล้วต้องมีความรับผิดชอบครับ
อืมอืมผมสงสัยอย่างหนึ่งตั้งแต่ตอนที่คุณฉายพยายามเข้ามาบริหารเนชั่นตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว เออ อะไรคือเสน่ห์ของการแบบโหต้องอยากเข้ามาบริหารที่เนชั่นแห่งนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าธุรกิจสื่อเนี่ยไม่ใช่งานง่าย นะฮะถ้าเกิดโอ้โหไปบริหารอะไรที่มันได้กำไรชัดเจนเนี่ย ก็อาจจะพออธิบายได้ง่ายขึ้นแต่ว่าอะไรคือเสน่ห์ที่แบบเนี่ยเราอยากได้อยากเข้ามาบริหารเครือเนชั่นที่มีนักข่าวมีองคาพยพที่ก็หลายคนก็น่าจะพอเดาได้ว่าเข้ามามันไม่ใช่งานง่ายเลยครับ
คือ ตอนแรกเนี่ยผมนั่งเป็นประธานกรรมการที่ Spring
ครับ
Corporation คณะกรรมการที่เนชั่นก็พูดคุยกับผมแล้วก็เชิญผมมา
ฮะ
ก็ ผมคิดว่ามันเป็นงานที่ท้าทาย ก็เลยเข้ามาทำครับ
อืมความท้าทายคือตรงไหนฮะ
แน่นอนตอนแรกเนี่ยคุณต้อง พลิกฟื้น ปัญหาต่างๆแก้ปัญหาต่างๆทั้งปัญหา หนี้สินนะครับแล้วก็ตอนนั้นเรามีทีวีดิจิตอลเรามีช่องทีวี2ช่อง คือช่อง Nation TV กับช่อง Now นะครับเราก็ต้องแก้ปัญหาพอดีเราพอดีมันมีนโยบายมาเรื่องรับคืนให้คืนไลเซนส์ได้เราก็ตัดสินใจคืนช่อง Now ไป
ครับ
เราก็โฟกัสช่องเดียว คือช่อง Nation TV
อืม อืม
ตอนที่เข้ามาเนี่ยมีหนี้สินอยู่ประมาณ 3,000 กว่าล้านเราก็พยายามเราก็เคลียร์จนหมดตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก200 ล้านซึ่งเป็นหนี้สินที่มันเป็น
ครับ
current แล้วนะครับก็เราก็แก้ปัญหาไป
อืม
วันนี้คือว่า ทำยังไงที่จะ หนึ่งคือบริหารธุรกิจ ให้มีความมั่นคงทั้งต่อผู้ถือหุ้นและต่อพนักงาน และทำยังไงที่จะปฏิบัติบนหลักของจริยธรรม และแนวทางที่เราตั้งใจจะทำไว้ ถ้าเราทำเรื่องเรตติ้งอย่างเดียวแน่นอนคือ เราก็ต้องนำเสนอพวกข่าว สิงสาราสัตว์ข่าวงูข่าวลุงพลข่าวอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนข่าวพวกนี้เราก็นำเสนอแต่เราไม่จำเป็นต้อง ถือเป็นสัดส่วนข่าวไม่ใช่ข่าวไม่ใช่สัดส่วนหลักของเราครับ
อืม
เราบางช่อง มีนโยบายไม่เสนอข่าวการเมืองเลย ซึ่งก็ไม่ถูกต้องมันเป็นการเซลฟ์เซนเซอร์เพราะกลัวแรงเสียดทานเราไม่ได้กลัวเราคิดว่าเรานำเสนอความจริงสู่สังคมประชาชนเป็นคนตัดสิน อันนี้
อืม
คือหลัก นโยบายที่เราจะเดินไปของเนชั่นนะ
อืมอืมครับผมถ้าผมจะเปรียบเทียบเนชั่นเนี่ยถ้าเกิดว่าหมายถึงเบอร์หนึ่งคนที่มองเข้ามาแล้วนึกถึงเนี่ยยุคก่อนอันนี้ก็คือแน่นอนเป็นคุณสุทธิชัยหยุ่นซึ่งคุณสุทธิชัยเนี่ยก็ สิ่งที่คนรู้ก็คือว่าเป็นคนข่าวแบบเข้มข้นจริงๆทำงานข่าวมาทั้งชีวิตจริงๆแล้ว ผ่านไปอีก10ปีผมว่าจน ทั้งชั่วชีวิตของคุณสุทธิชัยเนี่ยก็คงอ่านข่าวอยู่ทุกเช้าจริงๆแล้วสิ่งนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้แบรนด์ความเป็นข่าวเนี่ยมันเข้มข้นมากสามารถดึงดูดคนที่วางใจได้ว่าฉัน เป็นเด็กจบใหม่มาอยากทำงานที่เนชั่นอยู่ที่นี่เป็นองค์กรข่าวได้ระยะยาวตัวคุณฉายเองเนี่ยมองว่าอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยยังอยู่ใน สนามข่าวไหมครับจะยังอยู่ในองค์กรข่าวอยู่หรือเปล่าครับ
ผมเชิญ คนมาร่วมงานหลายท่าน
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นคำมั่นสัญญาคือ ตราบใดก็ผมเชิญเข้ามาผมคงไม่ทิ้งเขาไปไหน
ครับ
นะฮะแต่แน่นอน บน ทุกสรรพสิ่งบนโลกมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นะครับแต่ผมคิดว่าผมยัง ต้องการสาน ต่อเรื่องของอุดมการณ์เรื่องการพัฒนา องค์กรสื่อแห่งนี้ให้ได้ตามเป้าหมายให้สำเร็จก่อนนะครับ
อืม แปลว่า ไม่มีอะไรแน่นอนมองชีวิตไม่เหมือนคุณสุทธิชัยที่แบบโอ้โหเป็นคนข่าวทั้งชีวิต
อ๋อมันก็ อ๋อผมคง วันนี้ ธุรกิจสื่อมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับมันมีหลายช่องทางเมื่อก่อนมันจะมีสื่อมันก็จะมีสื่อสิ่งพิมพ์สื่อทีวี
ครับ
เต็มที่ก็มีอยู่ประมาณ2แพลตฟอร์ม
อืม
วันนี้เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ไม่มีต้นทุนแล้วในต้นทุนสื่อแล้ว
ครับ
มันก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดว่าแต่แน่นอนว่าวันนี้ผมไม่ได้มีแนวทางที่จะไม่ได้มีแนวคิดที่จะ เดินไปไหนครับผมคิดว่าต้องการสานต่อ
อืม
เรื่องของอุดมการณ์ที่จะสร้างสถานีข่าวสร้างองค์กรข่าวแห่งนี้ให้จบก่อน
อืมอืมครับผมคุณฉายการทำงานข่าวเนี่ยอย่างที่คุณฉายก็บอกว่ามันเป็นงานที่มีผลกระทบกับสังคมแล้วก็ประชาชนโดยตรง ทุกวันนี้คุณฉายเนี่ยไป ใช้ชีวิตมีคนมาทักทายมีคนรู้จักคุณฉายในฐานะผู้บริหารเนชั่นมากน้อยแค่ไหนครับเนี่ยทุกวันนี้
ก็มีบ้างครับ
อืม จากกระแสในโลกออนไลน์มันเข้ามาสู่ในชีวิตจริงบ้างไหมครับคนที่แบบไม่พอใจวิธีการบริหารที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
ผมไม่ค่อยสนใจคนคือ โลกธรรมแปดคือสรรเสริญนินทามันเป็นสิ่งคู่กันนะครับเราก็ไม่ถือเป็น สาระสำคัญนะครับเรารู้แค่ว่าเราตั้งใจจะทำอะไรและสิ่งที่เราทำเรารู้อยู่แก่ใจว่าเรามีความตั้งใจดีอันนั้นผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อืม อืมครับผม ปีหน้า 2021 วันนี้วันที่เราบันทึกเทปเนี่ยเพิ่งผ่าน 5 วันหลังจากที่โควิดระลอกใหม่ระบาด ไม่นับกรณีนี้เนี่ย สื่อเนี่ยก็โอ้โหหนักหนาสาหัสอยู่แล้วเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกปีหน้าเตรียมรับมือกับมันยังไงบ้างครับ
ผลกระทบของโควิดเนี่ย อาจจะกระทบเราอยู่ใน2แง่มุมหลักก็คือเรื่องแรกเนี่ยเราอาจจะจัดงาน อีเวนต์ไม่ได้งาน on ground ไม่ได้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็เพิ่งยกเลิกงานปีใหม่ขององค์กรไป
ครับ
นะครับ ส่วนที่2อาจจะเนื่องจากว่าหากมีการล็อกดาวน์อีกครั้งนะครับมันอาจจะมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ประชาชนอาจจะใช้ งบน้อยลงใช้จ่ายน้อยลงอาจจะกระทบถึงลูกค้าที่ซื้อโฆษณาหรือลูกค้าที่ซื้อสินค้าผ่านช่องทางของเนชั่นนะฮะก็อาจจะมีผลกระทบบ้างแต่เราก็อยู่รอดมาได้ในปีที่ผ่านมาปี 2563 ผลประกอบการของเนชั่นปีนี้เราคิดว่าเรามีกำไร เป็นบวก นะครับแล้วก็ เราคิดว่าเราสามารถจะ จ่ายโบนัสให้พนักงานได้
อืม
ปีหน้าเป็นปีที่เราเข้าสู่ปีที่50ของเครือเนชั่น เราก็ตั้งใจว่าเราจะ ร่วมกันจัดงานใหญ่ขององค์กรทั้งเครือนะครับ รวม ทั้งเครือก็จะมีกรุงเทพธุรกิจมี ทางสปริงมีทางคมชัดลึกเนชั่นมีทางเนชั่นสุดสัปดาห์มีทางแล้วก็มีทางของเนชั่นทีวีมันก็คงจะร่วมเราก็คงจะร่วมกันจัด ให้มันยิ่งใหญ่
อืมอืมก็เป็นปีที่สำคัญของเนชั่น ระดับหนึ่งเลยนะฮะปีที่50ฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่ผมลืมถามไปอย่างหนึ่งคุณฉายบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนหน้าจอที่ออกไป มันเป็นเพราะว่านโยบายนี้แล้วเขาตัดสินใจออกไปเองอันนี้ที่ทุกคนทราบกันจากบทสัมภาษณ์ที่ผ่านมาถ้าหลังจากนี้เนี่ยเขาแบบอยากที่จะกลับมาช่วยสร้างบ้านเนชั่นต่อนี่คือเปิดรับไหมครับ คนที่ออกไปครับ
มันเป็นเรื่องของอนาคตหมดเลยนะครับคือผมตอบไม่ได้แต่ผมคิดว่า คือผมอย่างที่ คนใครจะลาออกมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีความ รู้สึก เกลียดชังมิตรภาพก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
คน สื่อบางสื่อก็ไปเสี่ยมบอกว่าทะเลาะกัน มีปัญหาขัดแย้งกันส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งใครเลย
อืม
นะครับผมคิดว่ามันเป็น เรื่องของนโยบายเรื่องของสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับ
ครับ อืมครับผม ถ้าเกิดว่าภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้นสำเร็จได้ดีเนี่ยอีกสักปี2ปีควรจะจำเนชั่น ว่าอะไรครับ
ควรจะจำเราว่าเราเป็นเหมือนเราคือ CNN ของเมืองไทยเราคือ BBC ของอังกฤษ เราเป็นสื่อที่นำเสนอข้อมูลครบถ้วนเราเป็นสถานีข่าว 24 ชั่วโมงที่ เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้นะครับ เราจะเป็นช่องข่าวเดียวที่
อืม
ยังเหลืออยู่ใน ทีวีดิจิตอล นะครับ เราเป็นช่องข่าวเดียวที่กล้านำเสนอข้อมูลข่าวสาร ที่ อาจจะมีแรงเสียดทาน แรง กดดันบางจากบางส่วนแต่เราก็ยืนยันจะทำหน้าที่ของเราต่อ
อืม
นะครับก็คือสานต่อในสิ่งที่ เราเรียกภารกิจของเราว่าเหมือนหมาเฝ้าบ้านนะครับเหมือนยามเฝ้าแผ่นดินมันก็คือเป็นภารกิจที่เรายินดีและเรายืนหยัดที่จะทำต่อ
อืมครับผม คุณฉายวันนี้ผมมาสัมภาษณ์ในฐานะผู้ดำเนินรายการแต่ว่างานอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบริหารทีมข่าวของผมด้วยแน่นอนว่าเล็กกว่าเนชั่นเยอะ
ครับ
มีอะไรที่เป็น สิ่งที่คุณฉายได้เรียนรู้ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาในฐานะผู้บริหารสื่อความจริงย้อนไปตั้งแต่สปริงเนี่ยก็เป็น10 ปีเนี่ยนะครับที่แบบอยากส่งต่อให้กับ เป็นแง่คิดเป็น เคล็ดลับในการทำงานบางอย่างที่ส่งต่อให้กับคนในวงการได้บ้างครับ
องค์กรข่าวเนี่ย แน่นอนคือ พึ่งพิงทรัพยากรบุคคล คือหัวใจหลัก นะครับดังนั้นเนี่ย การบริหารคนเนี่ยคือเป็นการบริหารเป็นอะไรที่ยากที่สุด ครับเพราะคนก็ มีชีวิตจิตใจมีความคิดไม่เหมือนกัน เปลี่ยนได้ทุกวันเปลี่ยนได้ทุกนาทีดังนั้นเนี่ยการบริหารเนี่ย ควรต้องยึดหลักของความเป็นธรรมยึดหลักการในการบริหารจัดการ นะครับคือ หากเราไม่เป็นธรรมมันก็เราก็จะไม่ได้ เราก็จะบริหารใจเขาไม่ได้ด้วย นะครับ
อืมอืม
ต้องยึดองค์กรเป็นที่ตั้ง ไม่เล่นพรรคเล่นพวกครับ
อืม อืมอืมครับผมมีอะไรอยากจะบอกกับประชาชนไหมครับคนที่ติดตามเนชั่นบางคนบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมาก็ ใจเราก็ผูกอยู่กับคนหน้าจอบางคนก็เอ้ยดีแล้วที่เป็นแบบนี้อยากจะอาจจะกลับมาดูอย่างกรณีล่าสุดอบจนี่ก็คนก็ชื่นชมเนชั่นว่าเกาะติดให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอยากจะฝากบอกอะไรกับคนดูบ้างครับว่าหลังจากนี้เนชั่นจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เราก็ยังยืนหยัดยึดมั่นในอุดมการณ์นะครับของเราว่าเราจะเป็นสถานีข่าว ที่ นำเสนอข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงนะครับเพื่อประชาชน
ครับ
ให้ประชาชนเอาเราจะนำเสนอให้ครบถ้วน เพื่อให้ประชาชนเนี่ยตัดสินใจ นะครับ เราไม่ได้เน้นเรตติ้งสูงสุดเราเน้นความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม อืมครับผมขอบคุณคุณฉายมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ